สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 4:30 เวลาเลิกงาน ตอนนี้เรากำลังจะไปที่สนามฟุตบอล
แพนด้า
แพนด้าคือเราจะไปทำอะไร
ดูผู้เตะบอล
ไปดูผู้ชายเตะบอลเดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศด้วย
พูดดังไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศให้ดูทั้งนั้นไปเจอกันอยู่ที่สนามฟุตบอลแพนด้าเลยแล้วกันบ๊ายบาย วิ่งตอนนี้ทุกคนตอนนี้เราก็ถึงสนามฟุตบอลแพนด้าแล้วนะทุกคน <laughs> ดูสิตอนนี้คือทีมเรายังไม่มาเลยดูมาแต่คนนี้คนเดียว
เราไปดูทีมอื่นก่อน
เราไปดูทีมอื่นด้วย
ผู้ชายถอดเสื้อให้ดูค่ะ
แล้วทีมเราล่ะ
มาคนเดียวมาหัวหน้าทีม
มาค่ะนะใช่ค่ะนะทีมหรือเปล่า
หัวหน้าทีม
ใช่ตอนนี้ก็คือเราไม่หยุด จุดนี้ ดูผู้ชายถอดเสื้อ ทีมอื่นนะแต่ทีมเราไม่ได้เห็นหรอก
พี่อาร์ม
ตอนนี้เราก็
ลายอะไรอ่ะ
ดู มีการถามนะ
ลายอะไร
โกโก้
ลายทำไทย
ขอกินก่อนแป๊บนึง
ไหน ไหน อยู่ตรงไหน
คุณไม่ได้อ่ะ
อยากเห็น มา
วันนี้เราก็ถึงสนามแล้วทุกคน เราเตะอยู่ที่สนามฟุตบอลแพนด้าน่าจะชั้น2นะคนตอนนี้คือ ฝากเพื่อนซื้อโกโก้หิวมาก วันนี้เรารอทีมเราอยู่แต่ว่าไม่มาสักคน เนาะ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศ <laughs> ขอเคี้ยวก่อน เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศแล้วก็การแข่งบางส่วนให้ดูแล้วก็บรรยากาศการเป็นชุดของแต่ละทีมไปกันถ้างานไปถ่ายบรรยากาศกันนะทุกคนบ๊ายบาย แท้ๆทุกคนตอนนี้เราก็ได้แข่งเสร็จแล้วในแข่งคู่ที่2สกอร์ก็คือ
เท่ากัน
เท่ากัน3ประตูต่อ3คือตอนนี้เสียงไม่ค่อยมีทุกคนก็คือ
เสียงไม่มีครับ
กรี๊ดมากเติมพลังก็วันนี้ก็จะฝากคลิปนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในคลิปนี้ด้วยเป็น
เติมพลังกัน
vlog สั้นๆในการที่มาดูผู้ชายเตะฟุตบอลก็คือเป็นสเปค
อาทิตย์หน้าเจอกันใหม่
อะไรของเราอาทิตย์หน้าเจอกันแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้แล้วก็เดี๋ยวจะแปะช่อง YouTube ไปข้างบนตรงนี้ แล้วก็ช่องทางการติดตามข้างบนด้วย ยังไงก็
หิว
เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะคะทุกคนบ๊ายบาย